สวัสดีค่ะอสังหาบายนางวันนี้นะคะ จะพามาดูที่ติดถนนแปลงใหญ่ อุบลเดชอุดมนะคะ เลยจากมออุบลมาประมาณ 2 นาที แถวนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามป๊อก8ป๊อก9แล้วก็หมู่บ้านซับรุ่งเรืองนะคะ ฝั่งตรงข้ามมีหอพัก เลยไปอีกนิดนึงจะเป็นสบายดีรีสอร์ทเป็นพื้นที่ทำเลนะคะค้าขายได้ตรงข้ามก็จะมีพวก MG มินิมาร์ทพวกร้านอาหารสบายดีรีสอร์ทนี้นะคะ มีอยู่ตรงนี้เยอะ ที่ดินหน้ากว้างประมาณ 6 เมตรคูณ38 เมตรนะคะ ขนาดพื้นที่คือ 38 ตารางวา แล้วก็สามารถที่จะเข้าถมเสร็จเรียบร้อยเนาะ มีทางเข้า มีเสาไฟฟ้าอะไรเรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ แล้วก็สามารถที่จะสร้างอาคารหรือว่าเป็นช็อปเหมือนช็อปด้านหน้าที่เขาทำเป็นร้านขายน้ำอะไรเงี้ยนะคะ ได้เลย สามารถเริ่มดำเนินธุรกิจหรือว่าซื้อเพื่ออนาคต ซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือว่าทำธุรกิจต่อได้เลยค่ะ ราคาน่ารักมาก 350,000เองราคานี้การันตี 5 กิโลเมตร รอบนี้ไม่สามารถที่จะได้แปลงนี้เด็ดขาด รอบแปลงนี้ก็คือเขาจะขายกันที่ตารางวาละ 8,500 หรือ 7,500 นะคะ ส่วนใหญ่ และที่ดินน่ะไม่ได้ติดถนนแบบนี้ เขาจะต้องเข้าไปลึกๆ อยู่ข้างในอยู่ในหลืบในซอยถึงจะได้ตารางวาละ 7,500 หรือ 8,500 แล้วแต่นะคะ ตรงนี้คือพรีเมียมมากๆนะคะพรีเมียมมาก 38 ตารางวาแค่ 350,000 ราคานี้โอนให้ด้วยนะคะ ขอกระซิบเลยค่ะโอเค.